กองทัพบกเปิดค่ายต้อนรับญาติทหารใหม่ทั่วประเทศนะคะเป็นกิจกรรม Open House ค่ะชูนโยบายครอบครัวเดียวกันและก็มุ่งเน้นพัฒนาทหารกองประจำการในทุกๆด้าน ที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลตรียุวัฒน์ขันธปรีชาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 เปิดกิจกรรม Open House เปิดค่ายต้อนรับญาติทหารใหม่ผลัดที่ 1 รุ่นปี 2565 ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจอาทิการแสดงของน้องๆทหารใหม่ให้ผู้ปกครองและญาติได้ชมอาทิการแสดงบุคคลท่ามือเปล่าการแสดงบุคคลท่าอาวุธการแสดงแฟนซีดริลและก็การแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 21 รวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์โครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 21 ตลอดจนเยี่ยมชมสุขภาพและสภาพความเป็นอยู่ภายในหน่วย นอกจากนี้ทางหน่วยยังได้จัดรถครัวสนามไว้คอยบริการอาหารและน้ำดื่มฟรีให้กับญาติของน้องๆทหารใหม่ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น